น้ำเงินชมพูน้ำกระเดื่อง เกียรติโรงเรียนเลืองสง่าราศี เรารักหมู่เรารักบ้าน
ครูผู้สอน คุณครูปานจิตร รอดภัย วิชา ดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
เรียนก็เด่นเล่น
หน่วยที่หนึ่ง เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลง การใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีแต่ละประเภท มีคุณลักษณะและการใช้งานที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาวิธีการใช้เครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้เข้าใจและถูกต้องเหมาะสมตามประเภทของเครื่องดนตรี การใช้เครื่องดนตรีได้อย่างถูกต้องและการดูแลรักษาอย่างถูกวิธี จะทำให้เครื่องดนตรีมีอายุในการใช้งานนานขึ้น หนึ่ง เครื่องดนตรีไทย วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากไม้ กรับ ใช้ตีให้ผิวกระทบกัน การเก็บรักษาใช้ผ้าแห้งเช็ด เก็บใส่ถุงเพื่อป้องกันฝุ่น ไม่ควรเช็ดด้วยผ้าเปียกหรือวางในที่อับชื้น เพราะจะทำให้เครื่องดนตรีเกิดความเสียหายได้ ซอด้วง ซออู้ ซอสามสาย ก่อนเล่นควรทายางสนที่หางม้าและคันชัก หลังการใช้ควรผ่อนสายของเครื่องดนตรีพอประมาณ การเก็บรักษา ทำความสะอาดกะโหลกซอ คันทวน คันชัก และสาย ด้วยผ้าแห้งที่สะอาด นำเครื่องดนตรีเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อย หรือทำที่แขวนให้พ้นจากมือเด็ก ป้องกันการนำไปเล่น และจะทำให้เครื่องดนตรีเกิดความเสียหายได้ ขลุ่ย เป็นเครื่องดนตรีที่ควรมีใช้เป็นส่วนบุคคล ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น การเก็บรักษา ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด เก็บใส่ถุงเพื่อป้องกันฝุ่น เก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัด เพราะจะทำให้เครื่องดนตรีเกิดความเสียหายได้ ฉิ่ง ฉาบ ใช้ฝาทั้งสองด้านตีกระทบกัน และตีแยกออกจากกัน การเก็บรักษาใช้น้ำยาขัดทองเหลือง ขัดทำความสะอาด เก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม หรือหาถุงใส่ให้เรียบร้อย สอง เครื่องดนตรีสากล วิธีการใช้และเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากไม้ ไวโอลิน เมื่อเล่นเสร็จแล้ว ควรปรับสายเครื่องดนตรีลงพอประมาณ การเก็บรักษาใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดสายและบริเวณที่เป็นไม้ เก็บไว้ในกล่องให้มิดชิด กีตาร์ไม่ควรใช้วัสดุที่แข็งดีด จะทำให้สายของกีตาร์เสื่อมหรือขาดได้ การเก็บรักษาเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งด้วยผ้าแห้ง นำไปเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ทรัมเป็ต การนำออกจากกล่องต้องระวังอย่าให้เครื่องดนตรีกระแทก การเก็บรักษานำผ้าแห้งและนุ่มมาเช็ดน้ำลายภายในกำพวดให้แห้ง จากนั้นควรนำกำพวดไปล้างทำความสะอาด และเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่องของเครื่องดนตรีให้เรียบร้อย ต้องให้เครื่องดนตรีแห้งสนิทก่อน หรือนำน้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดเครื่องดนตรีเมื่อเล่นเสร็จทุกครั้งเป็นไงบ้างคะนักเรียน สำหรับวิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรี ทั้งเครื่องดนตรีไทยแล้วก็เครื่องดนตรีสากล คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงพอจะเข้าใจกันบ้างแล้ว ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วงั้นเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบทดสอบ ให้นักเรียนบอกวิธีการเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยมาหนึ่งชิ้น เครื่องดนตรีสากลมาหนึ่งชิ้น เรามาลองทำกันดูนะคะนักเรียน นักเรียนจะทำได้หรือเปล่า เราได้เรียนกันมาบ้างแล้ว ทั้งการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยและการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากล ลองมาตอบคำถามคุณครูดูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงเข้าใจวิธีการดูแลรักษาและการใช้เครื่องดนตรี ทั้งเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากล พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนดูได้ใน YouTube ครูทวีศักดิ์ ป สี่ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ
เรื่องสง่าราศี เรารักหมู่และรักบ้านชีวี